พี่น้องเคยได้ยินคำแบบนี้บ่คะ ผัวมึงบ่ดีสิตาย มึงเป็นหยังคือบ่หนี เมียมึงซั่วปานนั้น มึงเป็นหยังคือบ่หนี นี่ บางคนน่ะสิได้ยินคำแบบนี้บ่อยๆ แม่นบ่คะ แต่ว่ามันก็แม่นความเขานั่นล่ะ ว่าบ่ดีปานนั้นทนอยู่เฮ็ดหยัง บางเทื่อเนาะค่ะ ข้อยเข้าใจอยู่เดะว่าบางเทื่อน่ะ พี่น้องบางคนอาจสิบ่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ก็เลยเว้าได้ว่าเป็นหยังคือบ่หนี คือบ่ดีจั่งซั้นจั่งซี้คือบ่หนีจั่งซี้แหม แต่ว่าผู้ที่ตกอยู่ในเหตุการณ์แบบนั้นน่ะ บางเทื่อหนีบ่ได้ ไปบ่เป็น กลืนไม่ได้ คายไม่ออกก็มีค่ะ แต่ว่าบางเรื่องเขาก็บ่สามารถเว้าให้เราฟังได้ว่ามันเป็นแบบใด ต้นสายปลายเหตุมันมาแบบใด ก็เลยต้องก้ำกลืนฝืนทนอยู่ต่อไป แล้วคนบางคนน่ะพี่น้อง มาอยู่นำผัว หรือว่ามาอยู่นำเมียจั่งซี้ เกิดการผิดใจกัน เกิดการแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกันถึงขั้นอยากเลิกอยากลากัน ลางเทื่อหนีบ่ได้ญ้อนหยัง บางคนน่ะจากพ่อจากแม่มาน่ะ ขายที่ขายทางทางพุ้น เพื่อจะมาสร้างหลักปักฐานทางพี้ มาเป็นครอบครัวทางพี้ก็มีค่ะ มันก็เลยแบบว่าคันหนีไปแล้วจักสิไปเริ่มต้นจั่งใด บางคนก็มีลูกมีเต้านำกันหลายคน ภาระก็หลาย อิหยังก็หลาย เป็นหนี้เป็นสินร่วมกันหลายอย่างจั่งซี้ จดทะเบียนคากันจ่อรออยู่ก็มี บางคนก็หนีบ่ได้ มัดกันจูลูอยู่ค่ะพี่น้อง ก็เลยเป็นบางสาเหตุที่ว่าเป็นหยังคือหนีบ่ได้ แม่นบ่พี่น้องว่า แล้วอีกหลายสาเหตุที่เฮาบ่รู้นำเขาเจ้าค่ะ หั้นล่ะพี่น้อง เรื่องบางเรื่องน่ะ คันบ่เกิดขึ้นกับตัวผู้ใดเองเนี่ย สิบ่มีทางรู้ได้เลยว่า มันหนีบ่ได้อีหลี มันไปบ่ได้ง่ายๆ อีหลี ก็เลยต้องทนอยู่ต่อไป หั้นล่ะค่ะ สาเหตุที่ว่าคนเฮามันเลิกกันบ่ได้ง่ายๆ แต่ว่าก็อยากให้คิดอีกมุมหนึ่งเด้อค่ะว่า คนเฮาน่ะจะสามารถเลือกอยู่หม่องที่เจ้าของบ่สำบายใจได้ตลอดชีวิตอยู่บ่ บางเทื่อน่ะ คันมีโอกาสเลือกเพียงเล็กน้อย ก็ให้ถอยออกมาโลดก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาสิไปท่า โอ้ย จังหวะชีวิต ให้มันอันนี้กว่านี้ก่อนค่อยสิหนี ให้มันอันนั้นกว่านี้ก่อนค่อยสิไป มันบ่มีดอกค่ะ บางเทื่อคันเกิดว่าอยู่ตรงนั้นเฮาทุกข์ใจหลาย ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงนั้นแล้วมันรู้สึกบ่มีความสุขเลยในตลอดชีวิตของเฮานี่ แล้วก็รู้สึกว่าอดทนมาแล้ว ก็บ่ได้มีหยังดีขึ้นเลย ก็ย่ำแย่ลงซุมื้อซุมื้อซุมื้อ แล้วถามแหน่ เฮาจะทนเพื่ออิหยัง บางเทื่อการที่เฮามีชีวิตคู่น่ะ แล้วมันบ่ได้ดีขึ้น มีแต่แย่ลงน่ะ เฮาอยู่คนเดียวบ่ดีบ่ อยู่คนเดียว อยู่กับลูกกับเต้า หากินเมาะๆ แมะๆ บ่ดีบ่ คันมีชีวิตคู่แล้วมันแย่ บ่มีแม่มันดีกว่าค่ะ บางคนน่ะหนีบ่ได้ก็บ่ต้องหนีค่ะ อยู่ให้มันสุดไปเลย ชีวิตเฮาเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ย ซ้ำก็ซ้ำมันหนำใจไปเลย ซ้ำสุดๆ แล้วก็ค่อยถอยออกมาค่ะ บางคนน่ะบอกบ่ได้ดอกค่ะว่า เอ้ย ถอยออกมาเลยเนี่ย ออกบ่ได้ ฮ่งห้ามฮ่งยุค่ะ ฮ่งบอกว่าเซาฮัก สิไปทนอยู่เฮ็ดหยัง ออกมา ฮ่งบอกว่าสิ ฮ่งฮักหลาย พี่น้อง มัดเขามัดเขาพุ้นล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วชีวิตไผชีวิตมันค่ะ ถ้าเกิดว่าหม่องใดสำบายใจก็อยู่ หม่องใดบ่สำบายใจก็ถอยออกมาแค่นั้นเอง คนเฮามันบ่สามารถบอกกันได้ดอกพี่น้อง ต้องเจอกับเจ้าของอีหลี มันค่อยสิหาวิธีและทางออกเอาเองในชีวิตค่ะ สู้ๆ นะคะ เป็นกำลังใจให้